สวัสดีครับผมสวัสดี FC ทุกท่านครับสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ มาพบกับช่องเลขนาคราชครับผม คลิปนี้เป็นคลิปสรุป ผลฮานอยครับผมของวันที่ 25 เมษายน พ.ศ. 2567 ครับผม แล้วก็เป็นการปล่อยต่องวดเลยครับผม เป็นการปล่อยต่องวดนะครับแนวทางนะครับผม ให้ FC ทุกท่านนะครับผมทุกวันนะครับผมสำหรับฮานอยนะครับ ก่อนไปดูผลสรุปและตัวเลขกันนะครับ ก็มาดูคำเตือนกันก่อนครับผม คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดกดไลค์โปรดกดแชร์ โปรดกดติดตาม และแนะนำบอกต่อ ช่องเลขนาคราชครับผม ในช่องทาง YouTube ช่องทางเดียวนะครับผม ขอ FC ทุกท่านที่เข้ามาชม มากดไลค์ มากดแชร์ กดติดตามและแนะนำบอกต่อช่องเลขนาคราช ขอ FC ทุกท่าน นะครับผมจงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีโชคมีลาภ และอย่าเจ็บ อย่าจนอย่าต่ำกว่าคนอย่าได้จนกว่าใครเขาครับผม รวยรวยรวยครับผม มาดูตัวเลข ผลสรุปกันเลยนะครับ ครับผม เลขนาคราชฮานอยรวมวันที่25 เมษายน พ.ศ. 2567 นะครับผม รูดบนล่าง เลขนาคราชวางไว้ที่1กับ3ครับ เลขวินนะครับผม2 5 7ครับผม เมื่อวินกันแล้วนะครับผมได้ตัวเจาะ10ชุดนะครับผม ดังนี้ครับ1 3 1 2 1 5 1 7 5 7 3 2 3 5 3 7 2 5 2 7ครับผม มาดูผลตัวเลขกันเลยครับ เฉพาะกิจครับผมผลที่ออกก็คือ7 2 4 3 4นะครับผม เข้ารูดบน2ครับ เข้ารูดล่าง3ครับ นะครับผม เฉพาะกิจได้2เด้งนะครับผม เฉพาะกิจได้2เด้ง ครับมาดูต่อครับผมกาชาดผลที่ออก18590ครับผม18590 18590นะครับ เราไม่มีนะครับผม กาชาดหลุดไปนะครับผม อ๋อมีครับผมมีครับขอโทษนะครับผม เข้ารูด5นะครับผมเข้ารูด5นะครับ1เด้งนะครับผม ขออภัยครับขออภัยครับ FC ครับ เข้ารูด5นะครับบนนะครับ พิเศษครับผม พิเศษผลที่ออก43163ครับ เข้ารูดบน3ครับ เข้ารูด1บนครับ เข้ารูด3ล่างครับ เข้าตัวเจาะครับ13นะครับ ครับผม ดีใจด้วยครับผมพิเศษสีเด้งนะครับผม ดีใจด้วยครับ ตามต่อครับปกติครับปกติผลที่ออก594 13นะครับผม เข้ารูดล่างครับ1ครับ เข้ารูดล่างครับ3ครับ เข้าตัวเจาะครับ13ครับ3เด้งนะครับผม ดีใจ FC ด้วยครับผม มาดู VIP ครับ VIP ผลที่ออก166ล่างออก63เข้าตัวรูดครับผม3นะครับผม ได้1เด้งนะครับผม นะครับ เข้าทุกหน่อยนะครับผมเข้าทุกหน่อยนะครับ ก็มาเช็คดูก่อนได้เท่าไหร่นะครับ2 3 7 10 11 11เด้งนะครับ11เด้งนะครับใน5ฮานอยนะครับผม ดีใจด้วย FC นะครับผม ก็มาดูตรงเลข5ตัวนี้ครับผม นะครับ5ตัวนี้นะครับผมก็มี1มี3มี2มี5มี7นะครับ7นะครับเมื่อวานนี้ไม่มี7โผล่มาเลยนะครับผม นะครับ แต่เลขรหัสยกตัวรูดขึ้นมานะครับที่เด่น1กับ3นะครับ ปรากฏว่า3มาเยอะมากครับ3มา1 2 3 4 5 5รอบนะครับแสดงว่ามาทุกรอบเลยครับผม3มา5ครั้งนะครับผม นะครับ5ครั้ง ครับผมเข้ารูด5ครั้งนะครับผม นะครับ1มา <coughs> 2รอบหรือเปล่าครับ1 1 2 2รอบนะครับเป็น7นะครับ8 9นะครับตัวรูดทั้งหมด9นะครับ บวกอีก4เท่ากับ9นะครับ ผม ดีใจด้วยครับผมแล้วเข้าตัวเจาะอีก2ครั้ง9 10 11นะครับก็คือ11เด้งตรงนี้เองนะครับผม นะครับ ก็ตามต่อครับผมพอเลขนาคราชนะครับก็สถิติก็ดีอยู่นะครับผมมาดูตัวเลขต่อไปเลยครับ <coughs> เลขนาคราชนะครับผม วันที่ 26 เมษายน พ.ศ. 2567 นะครับ รูดบนล่างนะครับเลขนาคราชวางไว้ที่3กับ4ครับผม เลขวินนะครับตัววิน780ครับผม นะครับ เมื่อนำมาวินกันแล้วได้ตัวเจาะดังนี้ครับ3 4 3 7 3 8 3 0 8 0 4 7 4 8 4 0 7 8 7 0ครับผม นะครับ ให้ FC ทุกท่านนะครับผมแคปหน้าจอไว้นะครับผมแคปหน้าจอไว้นะครับ FC ท่านใดที่แคปไม่เป็นก็ นะครับจดเอาไว้นะครับผมจดเอาไว้ นะครับ ก็มาฟังเลขราชต่อเลยครับ วันนี้นะครับเลขราชวางตัวรูดนะครับกับตัววินไว้ทั้งหมด5ตัวเช่นเดิมนะครับ เลขราชยกเอา3กับ4มาเป็นตัวเน้นนะครับตัวเน้นรูด นะครับแต่ความเป็นจริงแล้วทั้ง5ตัวนี้มาได้ทุกตัวนะครับเหมือนเมื่อวานนะคลิปเมื่อวานนะครับคลิปผลเมื่อวานนี้ครับ นะครับแต่3กับ4เนี่ย ในสูตรมีเยอะมากมายนะครับผม มันชนเยอะกว่า7กับ8และ0เท่านั้นเองนะครับผม เพราะฉะนั้นแนะนำเลยให้เอานะครับ5ตัวนี้นะครับ แล้วเราก็ไปดูนะครับ อาจารย์ท่านใดที่เราชอบใจหรือว่าติดตามอยู่นะครับ ไปเทียบเคียงกับสำนักอื่นดูนะครับว่า มี3ไหมมี4ไหม มี7มี8มี0หรือเปล่านะครับถ้ามันไปชนกับอาจารย์สำนักใดท่านอื่นนะครับผมชนหลายๆครั้งหลายๆรอบ นะครับผมก็แสดงว่าโอกาสที่จะมาให้เห็นนะครับใน5ฮานอยนี้ค่อนข้างสูงนะครับผม นะครับเลขนาคราชไม่ได้แนะนำให้ไปลอกเลียนใครนะครับแต่ว่าแนะนำให้นะครับ FC ทุกท่านทำสถิตินะครับเพราะว่าที่เลขราชลงให้ดูก็คือสถิติเหมือนกันครับผมทำติไปว่านะครับ ครับว่ามันจะมาจริงหรือเปล่าแต่สถิติคือสถิตินะครับผมสถิติคือการเดาชนิดหนึ่งเท่านั้นเองนะครับผม ถ้ามั่นใจแล้วก็นำไปใช้งานนะครับ ท้ายนี้เลขราชก็ หวังว่านะครับผม FC ทุกท่านจะให้โอกาสเลขนาคราชได้เป็นช่องทางหนึ่งนะครับ ช่องทางที่ดีให้กับทุกท่านนะครับผม ยังไงขอทุกท่านจงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจนอย่าได้ต่ำกว่าคนอย่าได้จนกว่าใครเขาครับ มีโชคมีลาภ นะครับตลอดเวลาครับผมรวยรวยรวยครับผมสวัสดีครับ